วันนี้คุยกันหลังเล่นจบนะครับ Feast for Odin นะครับ A Feast for Odin มีพี่คุงนะครับ มีน้องปูนแล้วก็แม็กกี้นะครับ ก็
ไม่ทำหน้ากัน
เป็นไง ใครชนะอันนี้ก่อน
เฮ้ย
บอกผลมาเลยครับ
ปูนด้วยวะ
ที่หนึ่งของเราคือพี่ปูนะครับ
นั่นไง
เอ๊
ด้วยคะแนนนำอยู่ที่ 84 แต้ม
เอาชี้อะ
โหดจัดจัด โหดจัดจัด
เนื่องจากว่าไม่มีติดลบเลยแล้วก็แบบปิดได้ดีด้วย
ปิดดีปิดดี
อือฮึ โอเค เรา
ซึ่งบอกว่าคะแนนที่ฉูดอะฉูดจากเงินเลยนะ
อือฮึ
เงินล้วน
ที่นำเลย 30 เงินก็คือนี่เลย30แต้มนี่เลย
Silver ปั่นมาแบบ
ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่า
ครับ
ว่าแต่ละคนเอาคนชนะก่อนว่าเขาเล่นสายอะไรมันถึงชนะ
เออสายอะไรวะผมยังไม่ดูไม่ออกเลย
อันนี้เอาอันนี้ก่อนตัว mechanic ของเกม
ๆพี่ดูไม่ออกผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรด้วยซ้ำ
เราเล่นตัวไหนการ์ดไหน part ไหนตัวเสริมอะไรบ้าง
วันนี้เราเล่นการ์ดเซต B มันจะมีคือเป็นการ์ดเซตเบิ้มเลยเบิ้มเลย
อืม
อ่าฮะ
แล้วเราแบบว่าเขาจะแยกว่า A B C ให้เล่นแยกกัน
ครับ
เราเล่นมาครั้งหนึ่งวันก่อนเล่นการ์ด A กันมันก็ลื่นๆหน่อย
ค่อนข้างโฟลว์
พอการ์ด B ปุ๊บอีกเซต
มันยากกว่าเดิมเหรอ
อะไรวันนี้ มัน
มัน combo ยากครับ
เอฟเฟกต์มันเบาลงเนาะ
เออเพราะเอฟเฟกต์มันแบบนิดหน่อยนิดหน่อย
มันเบาลงใช่ใช่แล้วก็
อือฮึ โอเค
ของผมแล้วซี่อย่านะ
เราก็เล่นให้มันตามหลักเลยเราก็อัปเดตที่ใน BGG
ครับ
สำนัก
มีการแบนยอมทิ้ง
สถาบันศาสดาของเราแล้วก็ที่เราบูชามาว่าเอ้ยการ์ดเนี่ยมันถูกแบนนะแล้วก็เอาการ์ดแบนออก
โอเค
นี้มันก็เลยที่ broken อะไรต่างแล้วก็ออก ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้มาดูที่คนชนะเลยดีกว่าเราโฟกัสเลย ว่าทำไมเขาถึงแบบ ไปได้ดีครับ เทคนิคเขาคืออะไร
มาจากอะไรบ้างรู้ไหมแต่ที่ดูนะเขาจะไม่ใช้เงินสับพร่ำเพรื่อนะเขาจะแบบ ของผมเนี่ยปูเงินเพียบเลยดูดิ
อ๋อ
คือเพื่อที่จะอุดเอา income อะไรเงี้ยแต่เขาแบบ smooth มาก
เขาเอาของมานี้แล้วทำไมเขาถึงมีของได้แปะเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอาของมา
เขาล่าวานวันนี้
ใช่ครับผมเป็นนักล่าวาน
สายล่าวานเหรอ
ล่าครั้งเดียว
เออ
เอ้าแล้วไอ้ของฟ้าๆนั่นมาจากไหนเยอะแยะ
แลกเอาล้วนๆเลยพี่
เอามาแลกเนาะ convert แปลงอัปเกรดบ่อยใช่ไหมปูนอ่ะ
ใช่อัปเกรดแล้วก็มีแลกตรงนี้นิดนึง
จะ แลกเขียวแปลงเขียวทุกอันจะมีแบบแปลงเขียวเป็นชุด
อืม
เป็นสีฟ้า
โอเค โอเค
ดูไม่ออกกันเนาะเพราะมันลองเกมอ่ะมันจำไม่ได้ว่าอะไรบ้าง
เน้นมาจากตรงนั้น อือฮึ แล้ว
เล่นไปก็เช็คกดไป
ของ ของพี่คุงเป็นไงครับเล่นสายอะไรยังไง
ผมอ่ะมี raiding ด้วยก็คือไปปล้นเขาอะไรเงี้ย
อือฮึซึ่งประสบความสำเร็จดี
ก็ดีดีอยู่ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบ maximum แบบใส่สุด
อือฮึ
เพราะว่าการ์ดก็ไม่ได้แรงอะไร ก็แบบ แทบไม่ได้ใช้จริงๆเกิดมานี่ก็คือได้นมฟรีด้วยเวลาไปทำ market แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้
แต่ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่อืม โอเค
อะไรอย่างนี้แต่ผมได้เกาะมาผมเล็งเกาะมาเลย
แต่เกาะก็ปิดคุณก็ปิดซัดทึบเลยนะ
ได้ก็ ใช่มีลืมวาง income อันหนึ่งด้วยตลกดีเพิ่งรู้ว่า income นึกว่าเป็นภาพประดับ อันเนี้ยนึกว่าเป็นแบบชายทะเลอะไรเงี้ยเอาเชี่ยไม่ค่อยของกูดีกว่า <laughs> แล้วแบบจะกี่รอบเออ
อ๋อแบบนี้ไง ของผมก็มีอันเนี้ยคือช่องแบบช่องรูน้ำ
อ๋อใช่
ไม่ใช่ income
เออแต่อันนี้มันแบบเฮ้ย
ใช่ไหม โอเค
income นี่หว่าอะไรเงี้ย
แล้วก็ส่วนผมเองเนี่ยผมเล่นตาแรกวันนั้นผมก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไรใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะเล่นตามการ์ดที่มีให้แบบเนี้ยมันให้วางกับดักผมก็เล่นแต่วางกับดักมันได้สร้างเรือผมก็ลองสร้างเรือดูอะไรเงี้ยเล่นทำที่มันบอกแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ปิดช่องตรงนี้ไงแล้วไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ช่องติดลบเนี่ยมันจะเป็นคะแนนที่ติดลบเยอะขนาดนี้
อืม
แล้วก็ raid ไปยึดมา2เกาะด้วย
ใช่ใช่
ก็มีลบนี่กับลบนี่แต่ว่าพยายามทำให้มันโดนลบน้อยที่สุด
หักล้างกัน ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรก็ไม่ใช่สายอะไรเลยก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเอาของแม็กดีกว่าอันนี้ต้องโฟกัส
เนี่ยอันนี้ชัดเจนชัดเจน
บอก
นี่ครับ
ชัดเจนไหม
เลยว่า
คุณทำอะไรไปครับ
เราไม่เอาตังค์ เราอยู่อย่างพอเพียงใช่ไหม
ผมทำปศุสัตว์ครับ
ก็คือมาถึงก็เล่นเพราะไม่มีใครเล่นปศุสัตว์เลยเขาเป็นคนเดียวเลย
ครับ
ถูกครับผมนี่
ตั้งแต่ตาแรกเลย
แพะกับวัวนี่นึกถึงผมเลยนะ
อือฮึ
อ่า
ดูจากที่ผมมี ซึ่ง มันโตมันบูมในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไปไม่สุดเหมือนกัน
อืม อืม
ต้อง อาจจะต้องไป คือมันผลิตไอ้พวกสีแดงมาเยอะสีเขียวมาเยอะซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดเราได้ไปเข้าเกาะเพราะเกาะมันเอาสีแดงสีเขียวลงไปได้เลยด้วย
อ๋อไปถมได้ตรงนั้น
ใช่เพราะไอ้พวกเนี้ยมันผลิตทีถ้าเกิดเราไปทีก็ทีละ3ชิ้น3ชิ้น 3ชิ้น
อ่าโอเค
แต่ว่าการที่แม็กมาต้องมา convert เป็นเงี้ยแม็กต้อง
มันเสีย action ไหม
ใช้ประมาณ 2ที2 action แล้วเป็น2
อืม
action ใหญ่
อืม
ซึ่งบางทีตัวแม็กหมดก่อน ตลอดแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าในเรา4คนนะแม็กเล่นแค่บริษัทคนเดียวเท่ากับแม็กไม่ทับใคร
อ่าใช่
แม็กก็ เล่นหลังๆได้อยู่แล้ว
เหมือนเรามีสายใครทับใครมั้งปะ
ขับกันเนาะมีล่า
ส่วนใหญ่ล่าสัตว์ว่าส่วนใหญ่จะไปเบียดกันล่าสัตว์ไปเอาเนื้อไปเอาหนังกัน
สัตว์
เออแต่ผมก็ไม่แรกแรกแรกล่าอยู่หลังๆก็ไม่ได้ล่าละก็ปล่อย
อืมครับเปลี่ยนสายระหว่างทางกัน
อืม
ครับก็ไม่ได้มีเส้นทางอะไรก็ไหลไปตามเกม
ไม่มีที่ลง
ใช่ใช่
ไหลตามเกม
อืมโอเคผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะหมายถึงว่า
มันเยอะเฉย
มันแค่มี option ให้เลือกเยอะ
ใช่มันเยอะเฉย
แล้วก็มันเหมือนกับต้องให้ระวังนู่นระวังนี่หลายอย่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบโอ้ยคอขาดบาดตายแบบจะต้องโดนแบบอย่างเช่น ไอ้เรื่อง feast เนี่ย
ครับผม
ไม่ให้อาหารเนี่ยผม ไม่รู้ว่าบังเอิญว่า mechanic ของมันหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
แบบอาหารผมพอตลอดเลย
พอครับ
ไม่แบบ not even close แบบว่าที่จะจ่ายไม่พออะอะไรเงี้ยไม่ต้องบีบขนาดนั้นเลย
ใช่เนี่ย อันนี้คือ resource ที่ผมเหลืออะไรเงี้ย
เอออาหารเหลือเยอะมากเลย
เพราะว่าได้มาจากเอฟเฟกต์
แล้ว รอบแรกที่เราเล่นเราไม่พอนะ
ใช่ใช่
เออเพราะอะไรเพราะการเซ็ตด้วยป่ะไม่เกี่ยวไหม
ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมอาหารมันดูพอง่ายๆใช่ไหม
แต่เราก็เล่นถูกเล่นถูกอยู่ครับเล่นถูกอยู่เพราะว่าแต่เราไม่ได้เอามันไปแปลงเป็น convert อะไรเยอะเราได้จากที่อื่น พวก tile พวกอะไร
อ๋อ อ๋อโอเค
income ต่าง
ซึ่งจริงๆอาหารถ้าผมไปเอาไปแปลงเป็น convert อาจจะได้มาปิดไอ้พวกนี้เยอะกว่า
ถูก
ๆใช่ใช่เพราะว่า
นี้ได้ใช่ไหม
tile เราเหลือเราก็อะไรอย่างงี้
ไม่ถ้าเทียบกับแบบเหมือนนั้นเราเล่นโซคินไปอย่างเงี้ย ที่แบบที่อาหารจะไม่พอหรือว่าโลเรนโซที่แบบว่าแบบ
เออบีบคั้นใช่ อ่า
ศาสนาจะไม่พอมันบีบกว่านี้แต่นี่คือไม่บีบเลย
อ่าครับใช่ใช่
แต่ว่าแค่ไม่ได้คะแนนเยอะเฉยๆแต่ว่าไม่บีบขนาดนั้น
อืม
อืมครับ
อืมอาจจะ
อ๋อผมมีนิดหน่อยตรงมีเรือสองลำด้วย
ใช่คุณมีอุดคุณอุดเข้าไปก็
เหมือนเรือผมอะตั้งแต่รอบที่แบบรอบสามรอบสี่เลยมั้ง
มันบรรเทา ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็มีเรือแล้วมันก็ช่วยอยู่
มีผลนะมีผลเลย
เพราะสำหรับความรู้สึกผมอ่ะก็ยังใช้เยอะอยู่ก็ต้องอาจจะต้องแบบคำนึง
อืม
ในแต่ละ turn อยู่ดี
ใช่มีของแม็กจ่ายเป็นเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันใช่เงินนี่คือหนึ่งแต้มเลยนะ
ใช่ใช่เราต้องเอาเงินไปอุดอยู่
อ่าต้องเอาเงินไปอุด
เออ ดังนั้นอยู่ที่
โอเค
นั่นแหละก็คือถ้าเกิดบริหารไม่ดีมันก็มีผลอยู่แต่ว่า
โอเค
ใช่ใช่
มันอาจจะมีเครื่องยนต์บางอย่างที่แบบไปเจอแล้วแบบมันช่วยให้เราดีขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค
ก็แล้ว ประมาณนั้น
ได้อยู่ได้อยู่
ซึ่ง
I faced the bot, but the bot better than me.
แนะนำ ว่าถ้าอยาก หาเล่นอ่ะหาภาคเสริมมาด้วยภาคเสริมสนุกเพราะว่า
Yeah,
action มันจะเพิ่มมันตัวอีกอันหนึ่งด้วยเป็น 5ช่องเลย
my rating is very low.
อืม
I only have my rating
วาง นอกจากถ้าไม่ผิดนะวาง 4คนเหมือนกัน แล้วมันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะ
200 something.
ช่องของมันด้วย
It's very low, but the bot is 1.1.
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทำออกมาแล้วก็
Yeah, good win, good win.
มีพวก tile ใหม่ที่เป็นสัตว์ใหม่เป็นม้าแล้วก็เป็นหมู
อืม อืม
เป็นตัวยูเอาไปวางแบบในฟาร์มในอะไรเงี้ยง่าย
อืม
เติมแบบฟาร์มนี่ก็ฟาร์มแต้มได้เลยเพราะว่า
หมายถึงไงเอาไปฟาร์มหมายถึง
ไปถึงวางใน barnyard ต่างๆใช่ไหมถ้าหมูเป็นตัวยูมันก็วางอย่างนี้อะไรเงี้ย
มันเป็นท้ายหมูเหรอ อ๋อมันจะเหมือนนี่เหมือนนี่แต่มันคือหมู
อ๋อ มันจะเหมือนกับไอตัวโค้งๆนี้
มันจะแบบเป็นกึกม้าอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นตัวเสริม
ใช่ตัวเสริม
ซึ่งพี่คุณก็กำลังจะไปซื้อ
หาซื้อยากซื้อยากออสเตรเลียยังยากเลย
ผมเชียร์นะครับ
จะบอกว่าไอ้เกมเนี้ยมันปล่อยออสเตรเลียคนมันแบบออกเร็วนะในมือแบบในกลุ่มมือสองอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็หากันอยู่
พี่ไม่ต้องหาพี่ต้องประกาศหาไปเลย
ประกาศหา เลย
looking for expansion of Odin
เท่า ไหร่ก็ไม่อั้น
อัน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 ไม่ไหว
พร้อมจ่ายอ่ะอั้นนะ
ไม่ไหวนะ
<laughs> แต่ขอ
ไม่ไหวนะ
แต่ค่ายนี้ผมคุ้นมากเลย
ให้เจอตัว
ซีแมนใช่ไหม
อันนี้คือไม่ใช่ไอ้ฟิลแลนด์เนี่ย
ออฟเฟอร์แลนด์
ฟิลแลนด์เนี่ยคือ
ใครทำ
ไอ้ อาร์คโนวาไง
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยอาร์คโนวาแต่ที่รุ่นเดียวไอ้นี่เดียวกันเลย โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะ
แนะนำว่าคอมเมนต์เกมสนุกเกมสนุก
เกมสนุกนะ
ครับ
เล่นง่ายแต่ว่าทำความใจนิดนึงต้องจำเยอะจำเยอะ
ครับแล้ว กี่แล้วกดไป กี่ชั่วโมงวันนี้
3 ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมงแล้วกัน
สามกว่านะ
สี่
ซึ่งจริงๆถือว่าเร็วด้วยหรือเปล่ามันแบบอืดนิดนึงตอนท้าย
เกมแรกเนาะกับตัว JC เกมแรกคูณเกมแรกก็ถือว่าพอดีพอดี
ผมว่าก็ไม่ เร็วไม่เร็วนะสำหรับสี่คนอ่ะ
ไม่ดีเอาง่ายๆเล่นกัน4 ชั่วโมงเบื่อกันไหม น่าเบื่อไหมอ่ะ
ไม่ มันได้
มันไม่น่าเบื่อใช่ไหมหมายถึงว่ามันมีให้คิดตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ไม่น่าเบื่อไม่เบื่อ มันเหมือนกับมันมี puzzle ที่ต้องแก้ให้ได้อะแบบ
ครับ
เออมันไม่ใช่แบบ chill แล้วอะมันต้องแก้ให้ได้ตลอดโอเค
ครับ
โอเคไปละ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ